วันนี้จะพาทุกคนไปกินหมา แล้วเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เหยื่อเรามาเลย เหยื่ออีกแล้ว เหรอ
วุ้นหมา
วุ้นหมา โอ้
ขนปุยปุยเลย นี่เห็นไหมเนี่ยดูเลือดมันดูเลือดมันยังจางๆออกมาอยู่เลย
วายไม่กินหรอก
<laughs> หนึ่ง สอง สาม อย่าเสียงดังนะ วันนี้จะพาทุกคนไปกินหมา <laughs> เคยกินไหม
ไม่เคย
เคยกินหมาไหม
ไม่อยากกินด้วย
หมาที่ขนแบบยุยปุกปุยเต็มเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวพาไปดูหมาที่แม็กจะกินวันนี้ฮะ นี่คือหมาครับที่เราพูดถึง เห็นไหม นี่หมาครับ <laughs> มันคือเครือหมาน้อยครับ เห็นไหมเห็นป่ะเครือหมาน้อยครับ เป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านนะ มีทางอีสานทางเหนือนะครับ เขาจะเอาไปทำวุ้น เนี่ยแบบเนี้ยเอาไปทำวุ้นโดยที่ไม่ต้องใช้ผงวุ้น ใช่ อันนี้แหละฮะ เครือหมาน้อยครับนี่ทุกคนดูดิ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปให้ทำวุ้นหมา <laughs> ให้แม่ลองกินดูครับเขามีสรรพคุณบำรุงเลือดนะฮะลด ระดับน้ำตาลในเลือด รวมถึงลดความดันโลหิตได้ด้วยครับ แล้วหายากแล้วนะฮะตัวเครือหมาน้อยนี่นะครับ วันนี้ได้มาขอเขาเก็บนะ <laughs> อยู่ที่นี่อยู่หมู่บ้านอะไรนะ บ้านศาลานะครับอำเภอปัวนะมาเดี๋ยวเราอันนี้เรียกว่าขโมยแล้วกันเนาะนะครับมาขโมย <laughs> โน่นโน่นโน่น <laughs> มาขโมยขโมยครับ เจ้าของบ้านไม่รู้รีบรีบเก็บเร็ว เดี๋ยวเขาแจ้งตำรวจ <laughs> เก็บก่อนเดี๋ยวแม่จะเอาไปทำวุ้นหมาให้แม่กินครับ
สมุนไพรกรุงเขมานะครับหรือเครือหมาน้อย แต่ละจังหวัดมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างครับ มีใครรู้จักกันบ้าง เขาจะขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดหรือเหง้านะครับ ชอบดินร่วนซุยมีการกระจายพันธุ์ตั้งแต่อินเดีย มาเลเซีย อินโดนีเซีย แอฟริกา อเมริกาในบางประเทศก็มีนะครับ ส่วนประเทศไทยเนี่ยจะพบแทบทุกภาคเลยครับ ชอบขึ้นอยู่ตามป่าดิบครับ บริเวณป่าผลัดใบหรือป่าไผ่ครับ มองเผินๆเหมือนเถาวัลย์เหมือนหญ้าทั่วไปนะ แต่หลายคนไม่รู้นะครับว่าเขามีสรรพคุณที่เยอะมากๆครับ รสชาติของเขานะครับจะหวานชุ่มเล็กน้อยครับ เป็นยาอุ่นใช้ฟอกเลือด กระจายเลือด แก้เลือดกำเดาครับ ช่วยบำรุงโลหิต บำรุงโลหิตคุณสุภาพสตรีด้วยนะ และรักษาโรคโลหิตจางได้ด้วยครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดครับ แก้ไอ แก้เจ็บคอ แก้เจ็บหน้าอกนะครับ เป็นยาขับเหงื่อ แก้ร้อนใน ดับไข้ได้ทุกชนิดเลยครับ รวมถึงรักษาโรคปอดก็ได้ครับ โอ้โห ยังไม่จบนะยังมีประโยชน์อื่นๆอีกครับช่วยขับปัสสาวะขัดเบายาระบายนิ่วนะครับบำรุงอวัยวะของคุณผู้ชายนะครับให้แข็งแรงปึงปังด้วยฮะรวมถึงรักษาโรคหนองในได้ด้วยนะฮะแก้ปวดประจำเดือนแก้ไข้ทับฤดูครับสรรพคุณยังมีอีกเยอะมากเลยครับเป็นร้อยๆเลยนะแม็กพูดวันนี้คงไม่หมดแน่ครับเดี๋ยวแม็กจะสรุปแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ทุกคนได้มาอ่านกันนะครับมาครับเดี๋ยวเราไปทำอาหารหรือทำขนมนะครับจากวุ้นเครือหมาน้อยกันดีกว่าครับ
บอกเคยเนี่ยบอกเคยเนี่ยเป็นขนมไง
อ๋อเคยกินแบบแต่ข้าวๆของข้าว
เออเออ เออ
อ๋องั้นในวันนี้เดี๋ยวเราไปลองทำขนมเรา
เออลองดูเนอะ
ไม่ชอบ ไม่อยากทำแบบใคร
เอาไปอย่างน้อยแต้มเนี่ยเรามาฮือจิ้มเหรอ
ได้เดี๋ยวผมเอามาแบ่งให้เนาะ
เออไปหยิบไปเก็บอีกเออ
หูวิธีไหน
มันเอาไปทำยังไงบ้างแม่นี่มาถามแม่เขาแม่เขาจะสอนวิธี
เอ็ดแถมมืออ่ะ อ๋อ 150
เปิดเอาไปป่นให้มันละเอียดเสร็จเลยก็
150 อันนี้
ครับ
เอาน้ำใส่ใน
150 106
ขันในกระมัง
ครับ
107 108 109 200
น้ำ แล้วก็ ขยี้
ขยี้
เอาใส่ในถุงนะใส่
210 อะไรอ่ะ
ครับ
นี่ลดไปห้าแล้วนั่นแถมไปห้า
ในถุง ที่มันมีตีหุงเข้านะ
ครับ
บีบใส่น้ำนะก็บีบขั้น
210 บาท
ขั้นจนกว่ามันจะมี
อ๋อ ให้น้ำมันออกมาเป็นเมือกเมือก
จ้ะ จะให้มันเป็นเมือง
นี่คือของป้า
อ๋อ
พอมันได้เยอะๆแล้วเสร็จแล้วมาคนให้มันเข้าตี
ปะนี่จองที
ครับ
แล้วก็เอาไว้ใส่ตู้เย็นทิ้งไว้คืนหนึ่ง
อ๋อ ใส่ตู้เย็นหนึ่งคืนโอ้ก็จะได้กินเป็นยากเหมือนกันนะเนี่ย
จ้ะ มันพูดมาออกมาเป็นวุ้น
อ๋อโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะฮะเอาจริงๆมันดูเหมือนแบบไม่น่าจะกินได้เลยเนาะ
มันน่าจะคัน
ขนดูเหมือนคันมากนะครับเดี๋ยวเรามาล้างก่อนนะครับให้มาสะอาดนะแล้วเราจะเอามาคั้นเอาแต่น้ำอีกทีนึงนะครับ จากการนั่งวิเคราะห์แล้วนะฮะเราน่าจะ ขยำได้ไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวเรามาปั่นกันดีกว่านะครับน่าจะง่ายที่สุดนะค่อยๆปั่นลงไปอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วเอา น้ำมาคั้นอีกทีหนึ่งเนาะ นี่อันนี้น่าจะง่ายกว่านะ <laughs> มีเครื่องอำนวยความสะดวกนะครับเอ้า <laughs> โอ้ย <laughs> มาพร้อมยัง1 2 3
อ๋อ
ง่ายมากเลยอ่ะดูดิเป็นวุ้นแล้วอ่ะ
จริงจริงด้วยอ่ะ
เห็นปะ เนี่ย เป็นเยิ้มๆวุ้นๆแล้วนะครับ โอ้โหเออว่า มันง่ายจริงๆนะไอใบอันเนี้ยนะฮะใบหมาน้อยนะครับ แม่รู้จักไหม คิดว่าแม่รู้จักปะ
น่าจะรู้นะเห็นคนเหนือรู้จักเยอะ
จริงเหรอ เยนายไม่น่าจะรู้ <laughs> ดูดิ ดึงๆเลยอะ โห บ้านเรามันมีใบที่เอามาทำวุ้นได้ด้วยนะ <laughs> ผสมน้ำลงไปนะเดี๋ยวจะได้คั้นน้ำง่ายๆครับเดี๋ยวมาดูตอนบีบออกนะจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ คือ นี่ไงเห็นไหมฮะมันจะเป็นอ๋อมันจะเป็นเมือกๆนี้ นี่ไงเห็นไหม เป็นวุ้นเลยครับเนี่ย เฮ้ยอันนี้ใบอันนี้เจ๋งใบนี้เจ๋งแต่รสชาติเนี่ยต้องมาลองชิมกันอีกทีนึงนะเอาจริงๆแม็กไม่เคยกินนะครับเนี่ยเป็นวุ้นแล้วนะครับดูดิ เป็นเมือกๆวุ้นๆแล้วนะ ทุกคนครับยังไม่ทันไรเลยเพิ่งคั้นออกจากไอ้ผ้าขาวบาง มันเป็นวุ้นไปแล้วนะเนี่ยดูดิ เป็นวุ้นไปแล้วเรียบร้อยครับแต่เราแบบอยากได้ความสวยงามกว่านี้เดี๋ยวแม็กจะเอามาปั่นนะครับแล้วก็จะเติมน้ำตาลลงไปนะมันจะได้ออกหวานๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำขนมครับ เขาใส่ อันนี้น้ำเชื่อมนะครับ ใส่น้ำเชื่อมลงไปด้วยนี่ ใส่ชื้อ พอแล้วเนาะ
ครับ
ไม่ต้องหวานมากนะฮะ ปิดฝาปั่นอีกทีนึงครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่พิมพ์
อ๋อ
ปั่นอีกรอบนึงนะครับก็จะได้เนื้อแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวใส่พิมพ์ลงไปเลยแล้วเราจะเอาไปแช่เย็นอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ หน้าตาเขามันดูเป็นวุ้นแล้วนะ แล้วทุกคนดูอันนี้ดูอันนี้นี่ที่แม็กทำหกไว้เห็นปะ มันเป็นวุ้นแล้วอะ
อุ้ยเป็นชิ้นแบบนั้นเลยเหรอ
ดูดิ นิ่มๆเด้งๆนะฮะดึง
เหมือนเปียกปูนเลย
ดึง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 นี้เลยเฮ้ยทำไมในสูตรบอกว่าต้องแช่ข้ามคืนนะ อันนี้คือเพิ่งปั่นและคั้นออกมาใหม่ๆสดๆมาเป็นวุ้นแล้วนะ เนี่ย <laughs> วุ้นหมาครับเดี๋ยวรอเอาแช่ตู้เย็นจนเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำขนมกันนะฮะ ระหว่างนี้ไปทำน้ำกะทิกันดีกว่าไหม เดี๋ยวเรามาทำน้ำกะทิราดกันดีกว่านะครับก็ง่ายสุดๆนะฮะกะทิอบควันเทียนครับใส่ไปเลย เกลือลงไปนิดนึงครับนี่ใส่ไป อยากรู้ว่า ขนมเราสามารถใส่ผงนัวได้ไหม <laughs> ก็ปกติแบบใส่ผงนัวมันจะอร่อยป่ะ <laughs> ใส่น้ำตาลครับ
อาจจะมีคนเคยใส่นะ
เราอยากลองปะล่ะ <laughs> สัก4 ช้อนแล้วกันเนาะ โอเคกำลังดี กำลังดีหรือเยอะไป <laughs> ออกจากตู้เย็นมาแล้วครับแป๊บเดียวเองนะเดี๋ยวดูดิ นิ่มมากครับดึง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 เลยเนี่ยครับเขาจะเอาไปทำเป็นยำทางเหนือนะฮะหรือจะแบบ ไปกินได้หลากหลายมากครับแต่วันนี้เราจะแปลงประยุกต์มาเป็นของหวานเลยครับเฮ้ยอย่างนี้คือแบบว่าถ้าเราปลูกไว้ไม่ต้องไปซื้อผงวุ้นก็ได้นะ
Yeah.
แต่มัน น่าจะเหมาะกับการทำแกงอะไรมากกว่าเนาะนะฮะมาเดี๋ยวเรามาหั่นเป็นท่อนๆนะครับชืบ
นี่ดูดิ นี่วุ้นหมาน้อยครับเดี๋ยวใส่ลงไปในน้ำแข็งนี้นะฮะ เนี่ยดูเห็นไหม เนี่ย โห มันง่ายนะเอาจริงง่ายมากเลยครับ ชึบ เหมือนอันนี้เหมือนกันเนาะ เขาเรียกอะไรขนมเปียกปูนใช่ไหม
อ่า
ขนมเปียกปูนเลยฮะ เติมไปครับชึบ แล้วเราก็ตักน้ำกะทิที่เราทำไว้ราดลงไปเลยครับ โอ้โห หน้าตาน่ากินมาก ทุกคน ขอประดับด้วยดอกอันนี้หน่อยได้ปะ นี่นะฮะใส่ลงไปเลยครับ ชึบ อุ้ย แล้วก็ โรยงาด้วยเนาะจะได้น่ากินกว่าเดิมนะฮะ นี่สวยมากครับ มาแล้วเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เหยื่อเรามาแล้ว
<laughs>
เหยื่ออีกแล้ว
เหยื่อเลยเพราะว่าแม่รู้ไหมว่านี่คืออะไร
ไม่รู้จักอะไรในใบอะไร
นะเห็นไหมเราบอกแล้วว่าแม่ไม่รู้จัก
อ่าจริงด้วยอ่ะ
วันนี้หนูทำวุ้นหมามาให้กิน
ใบอะไรเนี่ย
ไม่อันนี้มันเป็นแค่เครื่องเคียง
เหรอ
วุ้นหมา
วุ้นหมา โอ้เมื่อกี้นะ
ขนปุยปุยเลย
หมามุ้ยดิ
<laughs> หมาเลยไม่ใช่หมามุ้ยหมา ขนปูปูปุยปุยเลย
เหรอ
ดูดิเห็นไหมเนี่ยดูเลือดมันดูเลือดมันยังจางๆออกมาอยู่เลย
วายไม่กินหรอก
นี่ <laughs> เดี๋ยวมาลองชิมแบบว่าที่ยังไม่ได้ทำเป็นขนมหวานนะจริงๆแล้วเขาเอาไปทำเป็นแกงเป็นยำอะไรอย่างนี้นะแต่อันนี้เอาแบบเนี่ยเพิ่งคั้นมาสดๆคั้นมาสดๆไม่ได้ใส่อะไรเลยพี่แม่ดูดึงดึงดึงนี้เลย
นี่มันต้องเป็นพืชชนิดหนึ่งนะเนี่ย เหรอ
ลองชิมดู
มันเป็นอะไรอะให้กิน
แม็กยังไม่ได้ลองกินเลยนะ เอาจริงไม่ได้ชิมเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ
แล้วจะให้แม่กินก่อนเหรอ
แม่เกิดมานานแล้ว
โอ้
<laughs> แม่ต้องยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อลูกเข้าใจไหม
เคยกิน มันเป็นอะไรเนี่ย
อ่ะ ลอง 1 2 3
ไม่เคย
เอา1 2 3
เหม็นเขียว
เอาลองดู อ่ะเอายิ้มั
ม นจืดๆออกเปรี้ยวๆนิดๆเปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวนิดๆมันจืดๆเปรี้ยวนิดๆอะไรอ่ะต้นอะไร
อ่ะเปรี้ยวด้วยเหรอ ขอลองชิมหน่อย มันฟูฟูอ่ะมันเหมือนเป็นฟองน้ำอยู่ข้างในแล้วมันแบบว่าลื่นๆละลายในปากเลยอ่ะ
มันเป็นคล้ายๆวุ้นเนาะ
ก็ใช่ก็มันคือวุ้นหมา
ฮะ
วุ้นหมา
ชื่อมันนั่นเหรอ
วุ้นใช่ชื่อก็ชื่อหมา
เอา
มันคือนี่เลย
ใบอะไรนะลืม
เครือมาน้อย
เครือหมาน้อยนี่
นี่นะ
เขาจะเอาเนี่ยใช่ครับเขาจะทำอย่างนี้แล้วเอาไปทำยำกันทางเหนือนะ
ยำอะไรอ่ะ
ทางอีสานก็เนี่ยแม่ไม่ใช่คนเหนือแท้นะจริงๆนะเราเนี่ยคนเหนือจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้จัก
<laughs> นายเห็นไหมบอกแล้วอะยายนายแล้วรู้ไม่รู้จักอะไรเลย <laughs> มันคือ
เอาคนในเมียงในเมียง
อ๋อในเมียง <laughs> แต่หน้าเราเหมือนอยู่บนเขาบนดอยนะ
ก็หิว
<laughs> นี่ครับอ่ะ มันโอ้ยเลยขอโทษทีคุณผู้ชม นะฮะ เอามาปั่นครับหรือเอามาคั้นเห็นไหมแม่ดูแล้วมันเป็นวุ้นไวมาก
เอ้ยมันเอาอย่างนี้แล้วมาคั้นนะ
เนี่ย คั้นเลยแล้วทำเป็นวุ้นเอามาแกงมาอะไรก็ได้
เออแม่ก็เพิ่งเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่
จริงเหรอ
จริง
เนี่ยหนูเพิ่งเอาออกจากไอตัวผ้าขาวบางที่คั้นมานะครับเห็นไหมเนี่ยมันเป็นวุ้นเป็นก้อนเลยอะแม่ลองจับดูนิ่มๆ
เหรอ
เห็นไหม
เออ
นะมันเป็นวุ้นไวมากแบบไวแบบ
แล้วมันกินได้ด้วยใช่ไหม
กินได้ครับแล้วก็สรรพคุณดีด้วยช่วยลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็บำรุงเลือดคุณสุภาพสตรี
กินไม่ได้ก็กินไปแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเขากินกันเยอะแยะนะฮะเนี่ยมาเดี๋ยวมาลองชิมแบบที่ทำเป็นขนมหวานแล้วเรียบร้อยนะครับนี่
เหรอ อันที่เขาเอาไปยำเขาเอาทำแบบไหน
ก็อย่างนี้เลยแล้วก็ไปยำได้เลย
มันอร่อยเหรอแทนวุ้นเส้นใช่ไหม
อร่อย ยำแบบยำไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวหารูปให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะยำเขายำใส่ตะไคร้ใส่อะไรเงี้ยใส่เครื่องเทศอ่ะ
อืม เอาเหรอ
ใช่นี่อ่ะ มาลองชิมแบบนี้ซิว่าอร่อยไหมนะครับ
อย่างนี้ก็ยิ่งอร่อยสิเพราะมันมีกะทิด้วยเนาะ
เมื่อกี้ก็อร่อยแล้วอ่ะเนาะ
อืม
นะฮะลองชิมดู
อืม
เป็นไงเขาเป็นมีสรรพคุณเป็นยาเย็นครับ
เออเอออร่อยอร่อยมันกับกะทิด้วยอร่อย
บำรุงเลือด
อร่อย
อร่อยอ่ะมันเย็น
มันเย็น
แล้วมันแบบ
อืม
ลื่นๆนุ่มๆครับ
ใช่
อืม
นุ่มๆลื่นๆอร่อยเนาะ
อืม
เออตอนแรกเห็นก็ไม่ค่อยกล้ากินื
อ ม เอาอีกไหม
เขาถึงชื่อว่าหมาหมาน้อยหมาอะไรนะหมามุ้ยหมาน้อย
หมาน้อยครับหมาน้อย
มันเขาพอเวลาน้ำมันออกมันจะเป็นสีอย่างนี้ใช่ไหม
หนูไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
เออ
นี่ครับประโยชน์เยอะมากครับแต่เอาจริงๆนะปัจจุบันนี้หายากแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้แม่ก็ขึ้นไปบนเขาไปหามานะครับใช่ไปตามหมู่บ้านใน
เหรอ
ลึกๆเลยครับของบ้านเรานะฮะนี่ก็ ใครรู้จักบ้างครับแล้วก็แถวบ้านทุกคนเรียกว่าอะไรลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะใครเคยกินบ้างนะฮะนี่
ใบอย่างนี้
ใช่
ข้างหลังมันจะเป็นขน
ใช่ครับคนเยอะด้วย
อืมขนเยอะด้วย
นะครับ <laughs> เอาไปลองหาและลองทำกินกันดูนะครับใครที่มีเมนูจาก เครือหมาน้อยลองคอมเมนต์รูปมานะที่ว่าเอาไปยำมานะใครมีรูปลองคอมเมนต์มานะฮะนี่แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าแม็กจะมีสมุนไพรอะไรมีพืชอะไรมาให้ทุกคนรู้จักกันอีกรอติดตามชมนะ
ยาต้นหมาแม่มากินเนอะแม่บอกกินเนอะมันเหม็นแม่บ่เอามันมา
<laughs> ยาตดหมา
<laughs> ยาต้นหมากินเป็นยาเด้อ ยาต้นหมานะมันเหม
งั้นรอบห็น้ายาตดหมาเจอกันครับ
น แม่เมื่อกี้
<laughs>